สวัสดีครับพี่น้องชาวเลี้ยงหมูในภาคอีสานทุกท่านนะครับ ก็เช้านี้เป็นวันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ก็ เป็นที่น่าปวดใจนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรเลี้ยงหมูภาคอีสานทุกท่านนะครับ ราคาหมูขุนเนี่ยไม่ค่อยจะขยับเลยนะครับไม่ค่อยจะขยับเลยขยับน้อยมากนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับภาคอื่นนะ ภาคตะวันออกภาคเหนือภาคใต้อย่างเงี้ยครับ จับกันกิโลละ70 บาท72 73 บาทแล้วอ่ะ แต่ภาคเราอ่ะยังจับแค่62 บาท63 บาทเองนะครับขึ้นมาแค่3 บาทอ่ะนะ ก็ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าน้อยใจเนาะนะครับ อย่างหมูรุ่นเนี้ยของผมเนี่ยเพิ่งจะได้เดือนกว่านะครับก็น่าจะขายประมาณสักช่วงตรุษจีนนะ รุ่นเนี้ยนะครับอีกประมาณสัก20 วันก็จะได้ขายนะ2คอกนู้นนะครับ แล้วยังมีคอกนู้นอีกนะครับ เนี่ยสิ้นเดือนเนี้ยจะออกประมาณสัก40 ตัวนะครับ40 ตัวแต่ว่าราคาหมูขุนเนี่ย ไม่ค่อยจะขยับเลยนะครับไม่ขยับเลย คือตอนนี้นะครับเท่าที่ลองหาข้อมูลมานะ มีพ่อค้าคนกลางเนี่ยที่เขาแบบซื้อหมูกันทีละ100 ตัวเนี่ย หาซื้อหมูทีละ100 ตัวเนี่ยซื้อจากภาคอีสานครับ แล้วก็ไปขายที่ภาคอื่น ซื้อจากภาคอีสาน60 บาทอย่างเงี้ยครับ63 บาทแล้วก็ไปขายภาคใต้ขายภาคเหนือขายภาคที่อยู่ใกล้ๆตัวเองอ่ะนะครับ ขายในราคา70 บาทอย่างเงี้ย75 บาทอย่างเงี้ยโอ้โห มันก็เลยทำให้ภาคอีสานเนี่ย ราคาหมูไม่ขึ้นสุดท้ายภาคอีสานเนี่ยกลายเป็นภาคที่ผลิตหมู ในราคาต่ำเพื่อไปขายหมูในราคาสูงในภาคอื่นนะครับเดี๋ยวผมขอปิดน้ำก่อน ซึ่ง น่าปวดใจนะครับน่าปวดใจที่ภาคอีสานเราเป็นราคาหมูที่ถูกที่สุดอะนะ ก็ เพื่อนๆอยู่จังหวัดไหนกันบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์ให้ผมดูหน่อยว่าแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เนี่ย เพื่อนๆเนี่ยขายหมูกันกิโลเท่าไหร่นะครับ ส่วนเขียงของผมเนี่ยตอนนี้จับกิโลละ63 บาทนะครับหมูขุนแบบเนี้ย จับกิโลละ63 บาท ขายกิโลละ68 บาทนะครับได้กำไรกิโลละ5 บาท นะครับซึ่งน้อยมาก ก็แต่ก็พออยู่ได้ครับไม่มีกำไรแกก็อยู่ได้เราอาศัย รักษาลูกค้าไว้เรื่อยๆนะครับ เผื่อวันหนึ่งหมูมันขึ้นราคาเราค่อยไปฉกฉวยกำไรตอนนั้นก็ได้นะครับช่วงนี้เป็นอะไรที่เราต้องพยุงลูกค้าไว้ก่อนนะครับ ก็ คลิปนี้ประมาณนี้ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนก็ลองคอมเมนต์ให้ผมดูหน่อยนะครับว่าแต่ละพื้นที่ เนี่ยของเพื่อนๆเนี่ยจับหมูกิโลเท่าไหร่นะครับส่วนพื้นที่ของผมเนี่ยจับเต็มที่ครับประมาณ63บาทนะครับแล้วก็มีข่าวแว่วๆว่าจะขึ้น64บาทอยู่ นะอันนี้คือข่าวแว่วๆนะ ขึ้น64บาทส่วนราคาขายเนี่ยไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่านะครับถ้าขึ้นเยอะกว่านี้ มันก็ไปชนกับราคาของหมูไทยฟู้ดนะครับ ถ้าขึ้นเยอะกว่านี้คนก็ไปซื้อหมูไทยฟู้ดกันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยราคา68บาทเนี่ยผมจึงไม่สามารถขยับขึ้นได้นะครับโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ